สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีการดูแลรักษาแอร์ของเรา ทำไมแอร์เราถึงไม่เย็น อันดับแรกนะครับ ให้เข้ามาดูที่ฟิลเตอร์ เปิดฝาครอบด้านหน้าเครื่องออกมา แล้วก็เอาฟิลเตอร์ไปทำความสะอาดโดยวิธีการ ปัดเป่าฝุ่นปัดออกก่อนแล้วก็ใช้น้ำฉีดล้างทำความสะอาด แล้วก็ไปผึ่งแดดให้แห้งนะครับ ลำดับต่อมา ก็ให้หาสายยาง สำหรับท่านที่ไม่มีปืนฉีดน้ำแรงดันสูง ก็ให้ใช้สายยางฉีดน้ำ ล้างฝุ่นสิ่งสกปรกที่อยู่บริเวณแผง ด้านหลังของแผงคอยล์ร้อน ตัวที่อยู่ด้านนอกห้อง อันนี้ในคลิปวิดีโอจะเป็นวิธีการล้างของช่าง สาธิตการล้างให้ดู ถ้าเราไม่มีหัวฉีดก็ให้ใช้สายยางเปิดน้ำใส่เข้าไปให้ฝุ่นมันออก อาจจะไม่ดีเท่าที่ควร แต่ก็ช่วยได้ นำฟิลเตอร์ที่ตากแดดทิ้งไว้ พอแห้งแล้วให้นำกลับมาใส่ที่เดิม ปิดฝาหน้าเครื่องให้สนิท เสร็จแล้วมาดูที่ตัวรีโมท เพื่อเป็นการ ประหยัดค่าไฟไปในตัว ไม่ควรตั้งอุณหภูมิไว้ จนต่ำมากจนเกินไป อุณหภูมิที่เหมาะสมก็ประมาณ ยี่สิบห้า องศา บวกลบนิดหน่อย ไม่เกินนั้น เป็นเคล็ดลับง่ายๆ ช่วยให้ประหยัดไฟฟ้า ในการใช้แอร์ แล้วก็ทำให้แอร์เย็นขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นควรจะล้างประจำปี โดยให้ช่างผู้ชำนาญงานมาทำการล้าง นี่เป็นเพียงวิธีการที่เราพอทำเองได้บ้าง อย่างน้อยๆก่อนจะจ้างช่างล้างก็ยังช่วยยืดอายุ ทำความเย็นได้อีกสักระยะหนึ่ง ฝากคลิปดีๆนี้ไว้ หากมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ